โยการ พอดีเมียพระแจ็คก็จะมาถวายของพระแจ็ค อ๋อ อาเชิญ พระ ไปถวายของพระกันไปป้า มาถวายของพระถวาย พระของพระกันป้า
ต้องมีภาพ มีไหม จับจานก่อน
นี่วางไว้นี่ก็ได้ นั่งครับ
ป้าครับขอโทษนะป้าจำแฟนเก่าใช่ไหมเขาหนีมาบวชแล้ว
ไม่ใช่เลยค่ะ
เอาพระไม่ใช่แฟนเก่าใช่ไหม
ไม่ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาป้า
เกือบใช่เกือบใช่ เกือบได้เป็นแฟน
ลงมาให้พระฉัน นั่ง
เร็วเร็ว
เร็ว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 ไหม
ทำไม
เออเร็ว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 
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่โรดมา
อีกอีกอีกเร็วขึ้นอีก
เพลงบนมันก่อน
เออ โอ้นี่เพลงเศร้านะ จ๋าจิโกลาก่อนเฮ้ยเอาป้ารัตนาไปเผา โอ้ยเพลงช้าแล้วค่ะนี่ เฮ้ย
พี่โยมาปุ๊บเลย
เร็วเออ
โยโย
เออเออเร็ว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  เออ
เต้นเต้นกัน
เออเออ เออ
เอาจะเต้นคู่
เออ เออเอาแล้วยิงเลยยิงเลย
เต้นกัน
ป้าเลยป้าเลยเลยเลยอ่ะ ป้าป้าป้าไปเร็วไปเร็วเออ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 ไปเออ เออ เออ เออ
เฮ้ยมาช่วยสิ ป้าเต้นหน่อย
เหนื่อยวะ
ไปไปไป
ป้าเร็วป้าเร็วป้าโอ้ยเขาแตะนี่นะ ป้า ป้าเต้นเต้นเต้น
กูนั่งเฉยๆได้อีกวาย เดี๋ยวจะจุกเดี๋ยวไหนแล้วไงมาโลดมา
เร็ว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  ป้าเร็วเร็วป้าเร็ว
โอ้โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว
ป้าเร็ว
เฮ้ยเจ้าบ่าวโดนแล้วเจ้าบ่าวโดนแล้ว
ปืนมายิงดิป้าเร็วป้ายิง
เก็บก่อนเลยเดี๋ยวเจ้าบ่าวโดนอีก
ไม่ไหวแล้วนะ
เร็วเร็วป้า
เฮ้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  เฮ้
เอาแล้วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวกูไปแล้ว
ป้าเร็ว
อีสัตว์อีสัตว์อีสัตว์
มาเร็วมาเร็ว
ไอสัตว์ ไอสัตว์
มาเร็วมาเร็ว
ไปกัน
เร็วมาเร็ว
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเต้นกันเลย
กูเลยเหนื่อย
โอ้ยเราไม่ไหวเลยนะเนี่ย
ยุ่งยากหายเลย
น้อง
โอ้ยร้อน
ได้แล้ว
2 นาทีแล้ว
กายหน่อยเร็ว
เดี๋ยวตำรวจจะมาแล้วพระสงฆ์บอก
ลุกออกกำลังกายหน่อยเร็ว ลุก แบบที่แบบ
ไม่ไหวแล้วพี่
ลุกออกกำลังกายเร็ว วันนี้อารมณ์ดีฮะมีเสียงเพลงมีเสียงแตร มีเสียงเพลงมีเสียงแตรอารมณ์ดีเหลือเกินนะคุณรัตนา ลุกลำกันหน่อยเร็ว
ไม่ลำแล้วพี่
นิดเดียวลุก
ปวดหัวมากเลย
ลองทำท่า
ให้ตายเร็ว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 เลยนะ
ลำนิดนึง
ไม่ไหวแล้วเนี่ยเอวแย่มากเลย
ลำเอว เอาเดี๋ยวตบให้จะได้หายปวดเลย เอา
พี่โนดมาแล้ว
อุ้ยเล็บเท้าแกยาวมากแกแทงไม่เจ็บเลย
นี่ก็เจ็บนี่ไม่แทงเลย
เล็บเท้า ลุกเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
ลุกลำนิดเดียวครึ่งเพลงลุก
ให้นี่ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลยค่ะเดี๋ยวคนบ้านเหนือบ้านใต้มาแอบยิงพระสงฆ์บอก
ให้ลำไม่ได้เวลา
ไม่ใช่ละไม่ไหว
ลุกเนี่ยออกกำลังกายแต่เช้ามานั่งมากินมานอนอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหไม่ไหวแล้วก็นั่งเฉยในบ้านนี่จะทำลำอย่างนี้ได้ยังไงคนบ้านใต้ไปแอบยิงเนี่ยก็บอก
เร็ว
ไม่ไหวแล้วพี่
อ่ะเร็วเดี๋ยวนี้เพลงก็หยุดเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเพลงขึ้นนะ
เดี๋ยวเพลงก็หยุดเดี๋ยวเพลงก็ไม่ร้องต่อนะ ลุก
ไอ้แม่เย็ด เนี่ยคนมากันแล้ว
มาทำอะไร
ไอ้ยิงมึงเลย
ลำหน่อยนิดหนึ่งเร็วลำรอรับแต่เร็ว
อ่ะ ไอ้หน้าหีหน้าหีหน้าหีหน้าควาย
เฮ้ยนี่มันกระสือเนี่ยนี่มันท่ากระสือ เอาท่ารัตนาลำดิกระสือไม่เอาอ่ะ
มึงไม่ต้องสอนกูนะคนแถวนี้ก็จะแอบยิงว่าอย่างนี้
ลำเอาลำ เร็วเร็วลำลำเร็วเร็วดิ
พี่หนูไม่ไหวนะ
ไม่จำต่อแหลอ่ะลำลำให้ดูหน่อย
เจ๊จุกเจ้าสนาดาในมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
เขาจะมาลำด้วยใช่ไหม
เขาจะเกิดขึ้นจริงในบ้านนี้
เอาลำเร็ว เร็วเดี๋ยวแต่ร้องต่อเร็ว
พระสงฆ์พูดเนี่ย ดูนะมันทำกับเราอย่างนี้นะ
เอาลำเร็ว เร็ว
กูจะให้คนแอบยิงแบบนี้กูจะไปพูด
เออลำเร็วเอาเร็วลำ
พี่หนูไม่ไหวนะอยู่ในบ้านหนูเรียบร้อย
อ่ะลำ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 
ชีวิตไม่ใช่เป็นแบบนี้
ลำเป็นคนลำอ่ะเอาเร็ว
เขาเปิดเพลงแล้วนะ
เอาเร็วดิเดี๋ยวเพลงมาเดี๋ยวเพลงมา
เดี๋ยวพี่โนดมา
เดี๋ยวเพลงมาเร็วลำก่อน
ให้ยิงนี่ตายกันเลย
ลำเร็วลำ
นางเปิดเพลงแล้วบอกแล้ว
มาทำไม
ศักนินลักดาวาสนาดานในมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
โอ้ยช่วงนี้เสียง ดังอย่างเลยนะป้านะ
ไอ้แม่เจ๊
เงียบอะไร
มาที่เอวเรานี่
ที่ที่ไหน
ที่นี่ไงกูเจ็บกูเลย
ตะกี้
ไอ้สัตว์
แน่ด่าได้ตบปากเลยนะ
มาตบสิ
เหมือนนักเลงนะ อะไรพกอะไร
กูมีมีด แทงแม่ให้เต็มท้องเลย
อ้าวมีดอันนี้ยังไม่อยู่ยังไม่หายเหรอ
กูไม่อวดมึงหรอกเดี๋ยวชีวิตจริงนะพระจัดการ
เฮ้ยบอลไทยกี่โมงนะทุ่มเหรอ
ไม่ดูกี่โมงเลย
ฮะ
กี่โมงเลย
ทุ่ม
แสบคอ
สู้เจ้าภาพได้เหรอวะ ฮะ
เล่นดีมาก
เจ้าภาพไม่ป่าเถื่อน ป้า นั่งนิ่งๆอย่าด่าใคร10 นาทีนั่งสมาธิอ่ะ นั่งดิ หลับตา
ไม่ต้องสอนกู เดี๋ยวพี่โนดมาก็ชีวิตจริง
ไม่ปาก
นี่คือความฝัน
เนี่ยปาก
มึงชี้นิ้วอย่างนี้นี่คนนั้นมันก็กวักมือเรียกเราแล้ว
อ่ะนั่งหลับตา
ไอ้สัส
10 นาทีห้ามด่าใครได้ไหม
มึงก็มานั่งมันกูไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวชีวิตจริงพระจะจัดการให้ตำรวจมาแอบยิงพี่โนด
ได้ไหม 10 นาทีนั่งห้ามด่าใครนะ
ศักนินรัตดาวาสนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง พระสงฆ์จะจัดการให้ตำรวจบ้านใต้มากันแล้วเพื่อนพี่โนด
10 นาที 10 นาที 10 นาทีห้ามด่าใครได้ไหม
กูไม่ด่าแล้วกูไม่ด่าแล้วใครไม่ได้ว่ากูเลย
นั่งหลับตา นั่งหลับตา
นี่มันมาสอนแบบนี้นะ
นั่งหลับตา
เอี้ย
นี่ไงมันทำไม่ได้ไง
มึงไม่ใช่คนของกูเลย เดี๋ยวคนจะจัดการแล้วพระสงฆ์พูด
เฮ้ยเอาไม้เรียวมาดิ
มึงทำมันกูสิ
ไม่ต้องเอาให้กูเรียก กูเล่นเอาให้มึง
เอาจริง
เอามือ ฝ่าทับซ้าย ฝ่าทับซ้าย
มึงกระทับควยมึงสิ
อย่าขายนะจับเลย
มึงไม่ดีที่แทงมาเลย
แทงอะไร
เดี๋ยวพี่โนดมา
ไหนมีดไหนมีด
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
นะเอามีดออกมาเอามีดออกมาเอามีดออกมาก่อน
ดูนี่น้องเธอเป็นคนดีกันนะ
ไม่มีใครดี ด่าเขาทุกคน
เขาเงียบเรียบร้อยผมไม่เคยว่าเขาเลยมึงปากจัดอยู่คนเดียวเนี่ย
เงียบปากเงียบปาก
เดี๋ยวพี่โนดมาศักดินมา ศักดินรัตดาวาสนาดานในมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
เงียบปากก่อน
แม่เจ๊ ช่วยด้วยในบ้านหนูก็กวักมือเรียกเราแล้วเพื่อนพี่โนด
เสียงดีมาก
เนี่ยคนอื่นเขาเรียบร้อยเงียบเชียบกันเนี่ยมันทำเราทนไม่ได้เนี่ย
ใครคนอื่นเขาเงียบเชียบป้า ป้าด่าอยู่คนเดียว
ก็ด่ามึงนั่นแหละ
และด่าผมทำไม
โอ้โหมันจี้เอวเจ็บมากเลยเนี่ย
เจ็บยังไงป้าผมตะกีด
ไม่สะกิดเลย
ป้าอย่ามาฟ้อง
มึงอย่ามาฟอร์บ้านกูนะ
เนี่ยตบเลย
มาตบดิ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูจะให้พี่โนดแอบยิงมึงนะชีวิตจริงเนี่ย
ป้าผมถามป้าไปอะไรมากไหมช่วงนี้อารมณ์ขึ้นแบบนี้ป้า
กูเงียบกู
เดี๋ยวเวลาหิวนะ
เดี๋ยวมีรถมาแล้วพระดลใจให้มาเราเป็นคนดีชีวิตจริง
พี่ขา เดี๋ยวเวลาหิวนะพี่จ๋าหนูหิวข้าวหาข้าวให้หนูกินหน่อย พี่เดี๋ยวหนูจะสวดให้เยอะๆเลย พี่เดี๋ยวหนูจะสวดให้เยอะๆให้รวยๆเลยใครเป็นคนพูดอ่ะ ฮะ ป้า
กูเดชพนาบ้านกูชีวิตที่แท้จริง
เอาเก้าครั้งเร็วแบบพระบิดา
ไอ้สัส คนอื่นเขาเงียบเรียบร้อยกันนี่มีมึงนั่น ล้นลั่นในปากอยู่คนเดียวเนี่ยพี่โนดมีจริงนะ มีเพื่อนตำรวจเยอะเลย พี่โนดเป็นตำรวจ แล้วก็เพื่อนตำรวจมาด้วยกันนะมารถน่ะ
ป้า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  ป้าอย่าด่าได้ไหม10 นาที ได้ไหม
นี่ฉันไม่ด่าเลยนะฉันพูดความจริงน่ะ
พูดว่า
มันเป็นชาวบ้านมาอยู่บ้านฉันแล้วพูดจาไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
ใครพูดจาไม่เรียบร้อย
มึงนั่นแหละ
นี่แหละพอพูดปั๊บป้าด่าทันทีเลย
กูไม่ได้ด่ากูพูดถึงมึงกูไม่ได้พูดพี่
เดี๋ยวพี่ครับพี่เดี๋ยวหนูจะสวดให้รวยๆเลยนะพี่เป็นคนดีแล้วใครเป็นคนพูดคำนี้
โอ้ดูมันพูดกันนะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดกูเงียบนะ
เงียบจริงๆนะเงียบจริงๆนะ
เงียบจริงๆนะเงียบจริงๆนะ มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนะ
มันเคี้ยวอ่ะ
พระสงฆ์ก็จัดการกับคนมันตายอย่างนี้เลย
มันเคี้ยวมากเลยอ่ะ
เพื่อน พี่โนดมาแอบกันแล้วยิงนะมีมาแอบยิง
ป้าทองผมหายไปอ่ะ ใช่ทองผมไหมในคอ
นี่ดูมันดำเนินเรื่องนะเนี่ย
ใช่ทองผมไหมในคอน่ะ
ไอ้สัส ดูนี่มันจี้อย่างนี้นะไม่ใช่ชีวิตมันเลยในบ้านเนี้ย เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นแหละพระดลใจให้ตำรวจมา
เบื่อไม่คุยกับป้าแล้ว ไม่คุยกับป้าแล้วไม่คุยกับป้าแล้วพอแล้ว
ไปเลย
ไปกับผมป่ะไปนอนป่ะเข้าห้อง
คนอื่นเขาเรียบร้อยแล้วเงียบเฉย
ทำอะไรงั้นอ่ะปะ
ฮะ
ทำอะไรงั้นอ่ะปะทำอะไร
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ดูมันทำนิ้ว
ไป เข้าห้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตบปากเลย
มันต้องกูสิ ช่วยด้วย คนแถวนี้นะเขาบอกให้เรียกเขาอย่างนี้เขาจะแอบอยู่ในบ้านถือปืน เพื่อนพี่โนด
ทำไมป้าต้อยคนอื่นช่วยแล้วป้าให้คนอื่นเขาท้า
แน่นอนเพื่อนพี่โนดเนี่ย
หาป้า
นำมาจี้เอวเราอย่างนี้นะจี้จิ้มเลยเนี่ยจิ้มอย่างนี้เลย
ไม่ได้จี้ ไม่ได้จี้สาบานไหม
มันเป็นชาวบ้านเนี่ย
แล้วป้าเป็นใครอ่ะ
กูเป็นคนบ้านนี้ที่แท้จริง
อะไรชาวแล้วป้าเป็นชาวบ้านเหรอ
บ้านกูอ่ะ
บ้านเมียผมเนี่ยป้า
ไอ้สัตว์
ผมอยู่มาตั้งหลายปีแล้วป้ามาตู่ได้ไง
เดี๋ยวชีวิตจริงคนก็จะมาแอบยิงนะ
มารถอะไร
พระสงฆ์พูดเลย
ป้าเหม็นปากเนี่ยป้าไปแปรงฟันดรพีกันไหม ไปแปรงฟัน
มึงอะเหม็นควยอ่ะ
เนี่ยหยาบคายไหมตบปากเลยหยาบคายนะ
มันตบกูสิ
หยาบคายนะหยาบคาย
เดี๋ยวพี่โนดมา ชีวิตจริงน่ะเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้เลยนะ
ชีวิตจริงอ่ะ ปากคอเรียบร้อย
เดี๋ยวเถอะ
เอกเปียวของวัด
กูจะสวดภาวนาเงียบๆเลยพระสงฆ์สอนน่ะ